ไปเลยไปเลยโอ้ยเอาอะไรไม่นั่นอยู่ไหนละโอ้ได้ไหมได้ไหมโอ้มาแล้ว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  มามาวันนี้ อืม เอ้ยอีเจ็บไปเลยโอ้ยอุ้ยข้ามอะไรทันรับทันรับทันไอ้เจ๊ แม่จะหักมุมบ้าง อุ้ย ไม่โอ้มันโอ้ มาเอ้ยพอยังเหนื่อยยังแม่เหนื่อยแล้วอ่ะ ปิ้วมาแล้วโอ้ไปไกลเลยอ่ะโอ้ไปไกลเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยเก่งจังเลย พอไหมเหนื่อยแล้วอ่ะ ชิตัน พอยังแม่เหนื่อยแล้วพอแล้วพอยังพอยังพอยัง ข้าวซอยหมดแล้วเหลืออยู่อันที่ซอย วิแม่ขอโทษชิตัน มันโดนหนูเหรอขอโทษนะ นี่ไปเอาไหม กล้าไปเอาไหมอ่ะ ไม่กล้าไปเอา เร็วเร็ว ชิตันไม่บ้าหรอก ไปขอลูกบอลเฉยปิ๊บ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 เราปิ๊บปิ๊บมาเราปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ นี่ไปเอาปิ๊บปิ๊บมาเร็ว เร็วน่ะ เขาจะมีจะเล่นอะไรอ่ะเนี้ยปิ๊บปิ๊บไม่อยู่แล้วอ่ะ ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ไม่มีอะไรเล่นแล้วนะ พี่ขาปูก็กระดูกไปแล้วอ่ะ พี่แตงก็นอนหรอ นอนเฝ้าปิ๊บปิ๊บ ไม่เล่นแล้วนะฮะน่ะมันก็จะนอนแล้วนะ เดี๋ยวปิ๊บปิ๊บมาปิ๊บปิ๊บ มาเล่นด้วยกันยังจะทะเลาะกันอยู่ อืม เออเอาเอาทับรอยกันอยู่นั่นน่ะอืม มาดีลง มาดีลงมาดี ดีลงมาดีแล้วมือไหนดีลงโอ้ยคอมันทั้งตัวเลยเหรอลง โอ้ย เห็บไหมเนี่ยไม่ใช่ แล้วคอเป็นเห็บ คอไม่ได้เป็นเห็บนะ ฉันก็ เขาทำอะไร นี่นี่นั่น สุดนี้หลง ทำให้นะลูก เน่อย่าไปทางนั้น ทางนี้เรา อย่าไปทุ่งนานะข้าวมันเกิดแล้วอ่ะนู่น ข้าวเริ่มเขียวแล้ว ลงทุ่งนาไม่ได้ ไปลูก